วันนี้ปัญหาสิวกระจุดด่างดำ ผิวแห้งกร้าน หมองคล้ำ ริ้วรอยเหี่ยวย่น หน้าพังสารพัดปัญหาล้านแปดที่ผิวหน้าของคุณผู้หญิงจะต้องพบเจอจะหนียังไง หลบยังไงก็ไม่พ้น ถึงเวลาอวดผิวสวยใสสดชื่น ด้วยสุดยอดผลิตภัณฑ์เพื่อผิวหน้าโดยเฉพาะ อูเมกิเจ้าแรกในประเทศไทยที่นำเข้าสารสกัดที่มีการจดสิทธิบัตรจากประเทศญี่ปุ่น ด้วยนวัตกรรมบำรุงผิวชั้นสูงระดับนาโนเทคโนโลยี อูเมกิคัดสรรเฉพาะสิ่งที่ดีที่สุด โดยเฉพาะวัตถุดิบที่คัดสรรจากคุณค่าพืชสมุนไพร และสารสกัดจากธรรมชาติที่เข้มข้นหลากหลายชนิด สารสกัดจากชาดำหมักและเชื้อแบคทีเรีย ที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ส่งผ่านออกซิเจนสู่เซลล์ทำให้ผิวหน้าอ่อนเยาว์เปล่งปลั่งเต่งตึงกว่าที่เคยเป็น คืนความสดใสให้กับผิวสุขภาพดี ลดความหยาบกร้านของผิว และช่วยขับสารพิษทำให้ผิวหนังคงสภาพอ่อนใสไปอีกนาน สามารถทดแทนการทำศัลยกรรมได้เลยสารสกัดจากรากพืชทะเลทราย ส่งผลโดยตรงให้ผิวชุ่มชื่น ผิวจะอุ้มน้ำได้ดี ลดรอยเหี่ยวย่น ริ้วรอยตื้นลง ผิวของคุณจะกลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง เนียนนุ่ม ป้องกันและช่วยคุ้มครองผิวของคุณจากแสงแดดได้อย่างยอดเยี่ยม โปรตีนไหมช่วยปกป้องผิวแห้งกร้าน กักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิว ต่อต้านอนุมูลอิสระ หรือสารก่อมะเร็ง อีกทั้งยังช่วยต้านแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิว ยืดอายุเซลล์ผิว ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ทำให้ผิวหน้าใสปิ้งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มั่นใจได้ถึงความปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียงต่อผิวพรรณของคุณ เพราะอูเมกิไม่ผสมสารกันเสียกลุ่มพาราเบน ไม่มีส่วนผสมของสีเทียม ไม่มีส่วนผสมของขี้ผึ้งหรือแว็ก ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ ไม่มีส่วนผสมของสารไฮโดรควินโน ไม่มีสารประหลอด คืนความสวยเพิ่มความใสให้กับคุณอย่างต่อเนื่อง เพียงแค่ สาม สัปดาห์เท่านั้น คุณก็จะเห็นผลลัพธ์ที่แตกต่างอย่างชัดเจน อูเมกิได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย. อูเมกิได้รับการรับรองจากมาตรฐานการผลิต จี เอ็ม พี อูเมกิผ่านการรับรองความปลอดภัย สาม ขั้นตอน ได้แก่ ผ่านการทดสอบ เอส จี เอส สถาบันอัญมณีวิทยา ผ่านการทดสอบโลหะหนัก และผ่านการทดสอบคุณภาพความเสถียร และอูเมกิได้รับมาตรฐานควบคุมกำกับส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติ อี ซี โอ Certificate จากประเทศฝรั่งเศส ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า Umeki ประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ สี่ ชนิด Deep Brightening Cleanser Makeup Remover เป็นเจลทำความสะอาดผิวหน้าจากสิ่งสกปรกและเครื่องสำอาง เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้า Hydra Energy Essence สูตรเฉพาะของ Umeki ที่มีสารสกัด hyaluronic acid สารสกัดสำคัญที่ช่วยยับยั้งการเกิดริ้วรอยตามกาลเวลา ราวกับได้ย้อนเวลาสู่วัยสาว Age Defying Lotion นวัตกรรมการบำรุงผิวของคุณด้วยอานุภาพเล็กระดับนาโนเทคโนโลยี ด้วยสารสกัดเข้มข้น ยี่สิบสอง ชนิด เพื่อผิวหน้าสวยกระจ่างใส ยู วี Total Perfect Tint เอส พี เอฟ สามสิบเก้า พี เอ บวกบวกบวก โลชั่นกันแดดผสมรองพื้นอันทรงประสิทธิภาพ ด้วยคุณค่าการปกป้องรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี เปรียบเสมือนเกราะพิทักษ์ผิวยาวนานตลอดทั้งวัน พร้อมกับปรับสภาพผิวให้ดูขาวเนียนเรียบขึ้น ทันทีที่ใช้อย่างเป็นธรรมชาติ อย่าช้าอย่ารอ เพราะนาฬิกาผิวหน้าของคุณเดินอยู่ทุกวัน มาเติมความสดชื่น คืนความสดใสให้ผิวคุณด้วย Umeki กันเถอะค่ะ Deep Brightening Cleanser Makeup Remover Hydra Energy Essence Age Defying Lotion ยู วี Total Perfect Tint เอส พี เอฟ สามสิบเก้า พี เอ บวกบวกบวก โทรด่วน สี่สิบ สายแรก ลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์